สวัสดีค่ะกระซิบบอกเล่ายินดีต้อนรับทุกๆท่านเลยนะคะ กดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ
กระซิบบอกเล่านำเสนอรถกระบะมือสองสภาพสวยพร้อมขับให้ท่านได้รับชมและจับจองกันนะคะ ท่านใดมองหาไปใช้ค่ะ เข้ามาเลือกชมหน้าช่องกันได้เลยนะคะ รถกระบะ Nissan Navara ค่ะ เป็นรถกระบะตัวยกสูงแคปเปิดได้ เกียร์ธรรมดา 6 เกียร์นะคะ รถปี 2010 ค่ะ ราคา 139,000 บาทนะคะ เครื่องเดิมดีเซล 2.5 เครื่องดี เครื่องเดิม รถเดิมๆ บางๆ ด้วยนะคะ น้ำไม่ดันควันไม่ไหลความร้อนปกติ เกียร์ธรรมดา 6 เกียร์ค่ะ ใช้งานได้ปกติครบๆ ช่วงล่างดีค่ะ แคปเปิดได้พวงมาลัยพาวเวอร์ มีระบบเซ็นทรัลล็อกนะคะ รถสวยค่ะ บอดี้บางๆนะคะ แล้วเป็นตัวยกสูงนะคะ พร้อมลุยพร้อมใช้ เอาไปใช้กันคุ้มๆ สบายๆ ค่ะทุกท่าน รถกระบะมือสองนะคะ เอกสารมีครบภาษีพรบ 67 ค่ะ 139,000 บาท สนใจดูรถได้กำแพงแสนจังหวัดนครปฐมนะคะ อยู่แถวมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์กำแพงแสนเลยค่ะ ติดต่อนัดดูรถทดลองขับ หรือว่าต้องการขอข้อมูลเพิ่มเติมอย่างไรนะคะ ติดต่อสายตรงได้เลยนะคะ ตามเบอร์โทรใต้คลิป อย่าลืมอัปเดตสถานะกันก่อนด้วยนะคะ เพื่อความสะดวก สวัสดีค่ะ